สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะขอนอกเรื่องงาน DIY อิเล็กทรอนิกส์และก็ลำโพงบลูทูธนะครับพอดีผมได้ทำการสั่งประแจแหวนข้างปากตายมาหนึ่งชุดนะครับรุ่น ที เอช ที สามหกศูนย์แปดศูนย์หนึ่ง นะครับยี่ห้อ TOTAL นะครับ ก็เลยจะมาทำการรีวิวแล้วก็ใช้งานให้กับท่านผู้ชมดูนะครับผมสั่งมาจากร้านค้าออนไลน์นะครับใน LAZADA นะฮะดูแพ็กเกจที่เขาใส่มาก็โอเคนะครับ ทำเป็นชุดนะครับเรียงมาแล้วก็สามารถที่จะหิ้วไปไหนมาไหนได้นะครับ อุปกรณ์เท่าที่ดูจากสายตาก็ถือว่าอยู่ในเกรดดีอยู่นะครับเดี๋ยวไปใช้งานจริงนะครับว่าจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ ชุดนี้นะครับชุดประแจแหวนข้างปากตายตัวนี้นะครับจะเริ่มต้นที่เบอร์หกจนถึงเบอร์สิบเก้านะครับ อ่าตัวนี้เบอร์เล็กสุดนะครับคือเบอร์หกนะฮะ มีทั้งหมดแปดตัวนะฮะและนี่ก็คือเบอร์สิบเก้านะครับ ครับดูจากน้ำหนักแล้วก็ตัววัสดุนะครับมีน้ำหนักก็น่าจะใช้งานได้ดีอยู่นะครับแต่ว่าเราต้องใช้งานจริงนะครับว่าจะสามารถที่จะขันน็อต ที่แน่นๆออกได้หรือเปล่านะครับ
จะ
ไล่ให้ดูนะครับว่ามีเบอร์อะไรบ้างนะครับเริ่มต้นที่เบอร์หกนะครับ เบอร์แปดเบอร์สิบ เบอร์สิบสองเบอร์สิบสี่ เบอร์สิบห้าเบอร์สิบเจ็ดและก็เบอร์สิบเก้านะครับ สำหรับประแจแหวนข้างปากตายชุดนี้นะครับครับในการทดสอบใช้งานนะครับผมจะใช้ประแจนะครับมาทำการขันน็อตรถล้อรถมอเตอร์ไซค์นะครับ จะใช้เบอร์ สิบสี่กับเบอร์สิบเก้านะครับ กลับมาดูกันว่า ตัวนี้นะครับเบอร์สิบเก้านะฮะ อ่าแล้วก็ตัวนี้เบอร์สิบสี่นะครับ เอาไว้จับนะครับเบอร์สิบเก้าจะใช้ขันน็อตนะครับ นี่นะครับเบอร์สิบเก้าจะเป็นน็อตยึดเพลาล้อหน้าของมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็เบอร์สิบสี่นะครับจะจับตรงหัวน็อตของเพลาล้อหน้าของมอเตอร์ไซค์นะครับ อ่าขันออกดูนะครับ อ่านี่นะครับ โอเคนะครับขันออกได้นะครับ ถือว่า ขันออกได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่า ด้านปากใต้ของประแจนะครับจะมีความเสียหายหรือเปล่านะครับจะสึกหรือเปล่านะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ไม่มีการสึกนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ เราต้องใช้เป็นนานๆนะครับ ว่าจะทนหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้ก็ซื้อมาใหม่ก็มาทดสอบลองขันออกดูนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ เพราะว่าพอขันออกแล้วนะครับ ประแจไม่เสียหายนะครับ แล้วก็หัวน็อตไม่รูดนะครับ จะต้องลองใช้งานดูเป็นนานๆนะครับ ว่าจะยังใช้งานเหมือนเดิมได้หรือเปล่านะครับ ครับขันออกแล้วก็ขันเข้าเหมือนเดิมนะครับ ยึดน็อตให้แน่นเหมือนเดิมนะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจนะครับ อยากสั่งซื้อประแจแหวนข้างปากตายมาใช้งานนะครับ อาจจะลองเข้าไปดูนะครับ ผมใส่ลิงก์ร้านค้านะครับ ไว้ตรงใต้คำอธิบายใต้คลิป แล้วก็ตรงคอมเมนต์นะครับ ไปลองเลือกดูนะครับว่ามีหลายรุ่นหลายเซตนะครับ หลายชุดด้วยนะครับ ว่าจะเหมาะกับการใช้งานของท่านผู้ชมหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ Channel JEK DIY ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ จะเป็นสาระดีๆเกี่ยวกับงาน DIY อิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ลำโพงบลูทูธนะครับ สวัสดีครับ